เพราะการมีคนรับฟังมันสำคัญต่อใจมากเลยนะคะ วันนี้เรามีปัญหากันไหมคะ เหมือนเมย์ไหม เมย์เนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่าชอบพูดมากเลย คือจริงๆเมย์ไม่ได้ชอบพูดนะ เมย์แค่อยากจะมีสักคนหนึ่งที่ฟังเมย์ ปัญหาก็คือเราเองค่ะ ก็ยังฟังคนอื่นไม่เป็นเหมือนกัน บางทีค่ะเราก็แค่ต้องการที่จะสื่อสารสิ่งที่เราอยากจะ ให้คนอื่นได้รับรู้ แต่คราวเนี้ยเราจะมาใน EP ที่2นะคะ EP ที่2เนี่ยเรามาแยกประเภทกันก่อนดีกว่าว่า ในซีรีส์นี้นะคะ เราจะชื่อเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าฟังด้วยหูได้ยินด้วยใจนะคะ จะเป็นกิจกรรมในซีรีส์ของการ Re-Chart พักใจนะคะ ของสตรีเราเนาะ คราวนี้นะคะเรามาแยกเป็นคำเหมือนเมื่อใน EP ที่1ที่เมย์บอกว่า hearing hearing ก็คือการที่เรา ได้ยินเสียงมากระทบกับหู to listening listening คือการฟังด้วยใจก็คือการได้เข้าใจถึงสิ่งที่กระทบกับหูเรานะคะ ก็คือเข้าใจในความหมายนั้นๆ EP นี้ค่ะเมย์ก็จะมาอธิบายนะคะในให้ขยี้ลงไปให้ลึกด้วยความที่มันเป็นการทำออนไลน์เนาะ เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างจะมีเวลาค่อยๆไปกันแบบช้าๆ น่าจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสามารถผ่านคอร์สนี้หรือผ่านคลาสนี้ไปได้เนี่ย เมย์เชื่อเหลือเกินว่าคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะสามารถพักใจได้ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีการฟังที่เก่งขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ แล้วเราสามารถปรับทักษะการฟังแบบนี้ค่ะ เอาไปใช้กับหลายๆ skill ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าสู่การเข้าใจถึงความหมายของคำว่า hearing นะคะ หรือว่าการฟังด้วยหูหรือการที่มีเสียงมากระทบนะคะ เอาอย่างนี้การฟังทุกคนตอบคำถามของเมย์ไปเรื่อยๆเนาะ มันจะเป็นแบบลักษณะคือจะเป็นคำถามให้ทุกคนคิดตาม เพื่อให้เราค่อยๆไปด้วยกันนะคะ วิธี คำถามที่1ก็คือทุกคนลอง แยกแยะกันหน่อยได้ไหมว่าระหว่างคำว่าฟังคำว่าฟังในความหมายของคุณนะคะ หมายความว่าอย่างไรเนาะ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เมย์จะอยากรู้ด้วยว่าเรามีพื้นฐานความเข้าใจแบบนี้ตรงกันหรือเปล่านะคะ คำว่าฟังในความหมายของตัวเราเองคืออะไร คำถามที่2คือ และคำว่าฟังด้วยหูเนาะ ขอโทษนะคะ คำถามคือ1ก็คือคำว่าฟังด้วยหูในครับความหมายของตัวของคุณเองอะคืออะไร 2ก็คือคำว่าได้ยินด้วยใจในความหมายของคุณคืออะไรนะคะ อันนี้จะเป็น EP เล็กๆนะที่จะเชื่อมต่อไปสู่ EP ที่3นะคะ ทุกคนลองคอมเมนต์กันนะ แล้วเดี๋ยวเมย์มาเฉลยใน EP ที่3ค่ะว่าคำว่าฟังด้วยหูและก็ได้ยินด้วยใจเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ช่องของเราชื่อว่าความรู้รอบโลกนะคะ